วิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับมีชื่อชุดการแสดงว่าหริรักษ์จัตุรยุคครับผมซึ่งคณะผู้สร้างสรรค์ผลงานผู้ช่วยศาสตราจารย์พิสิทธิ์บัวงามผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มาโนชบุญทองเล็กรองศาสตราจารย์คำรณสุนทรานนท์คุณขจิตพัฒน์แสนโพและคณะทำงานการแสดงชุดหริรักษ์จัตุรยุคนะเป็นผลงานการนาฏศิลป์สร้างสรรค์ที่ได้รับแนวคิดมาจากเทวลักษณะของพระนารายณ์นะครับตามคัมภีร์วิษณุปุราณะนะครับกล่าวว่าพระนารายณ์มีสีพระวรกายเปลี่ยนแปลงตามคุณธรรมความดีของมนุษย์ในยุคทั้ง4นะครับได้แก่ยุคที่1กฤดายุคนะครับพระนารายณ์มีพระวรกายสีขาวครับยุคที่2ไตรดายุคนะครับพระนารายณ์มีพระวรกายสีแดงครับยุคที่3ทวาปารยุคพระนารายณ์มีพระวรกายสีและยุคที่4กาลียุคนะครับพระนารายณ์มีพระวรกายสีดำสำหรับรูปแบบการแสดงผลงานนาฏศิลป์สร้างสรรค์ในชุดนี้นะครับแบ่งออกเป็น3ช่วงการแสดงด้วยกันช่วงที่1นะครับคือการสรรเสริญพระจักรรัตน์นะครับโดยบทสวดบูชาพระนารายณ์สื่อถึงความเชื่อและความศรัทธาต่อองค์พระนารายณ์ครับช่วงที่2สื่อถึงสาเหตุการเปลี่ยนแปลงของสีพระวรกายและเทวลักษณะของพระนารายณ์ยุคที่ช่วงที่3นะครับก็คือ ฤทธิรุทธพระจักรานะครับเป็นการสื่อให้เห็นถึงฤทธานุภาพของพระนารายณ์ในการปราบอาธรรมนะครับเพื่อนำจิตใจคนสู่ความดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โอมนะโม นารายณะ นามะภวันตุเม ทุติยัมปิ นะโม นารายณะ นามะภวันตุเม ตติยัมปิ นะโม นารายณะ นามะภวันตุเม หริรักษ์ จตุรยุค ดับทุกข์เห็น เฉลิมโลก ร่มเย็น เป็นสุขสี วิษณุ ปุราณะ บัญญัติมี พระชวี พันแปรเปลี่ยน ตามใจ ชน กฤตดายุค พระจักริด สกลเสวต ปราบอาเพศ อวตาร ถึงสี่หน คุณธรรมนำดวงมาร เอ่ย ทั่วสกล พิภพ พ้น โพยภัย มา ไตรดายุ พระนารายณ์ กายแดงชาติ หยุด อสุราช ปรามกษัตริย์ สุหันตา จิตมืด มัว เริ่มครอบนาม ใจ ประชา กามตัณหา ราคะ บังเกิดมี
พระ วา ยตรยุค เอย พระจักริน กายิน แก้วสีบุตร เอยพระภัย เป็น พระรามเอยพระกฤษณะ เอยป้องธานี เพราะความดี คนเหลือกึ่ง เอยครึ่งโลกา
กลียุคพระจักรา ยกายานิน มนุษย์ศีล คุณธรรม ไม่กังขา ออกกำราบปุรชน ถึงสองครา ตรีพิภพ โลกา ล้วนเปรมปรี
จตุรพุทธ วิษณุ มูรติ พระอริ ผู้รักษา ทั่วถิ่นที่ อาธรรมรายค่ายเดชา บารมี เกษมศรี ทั่วลา นิรันดร์